I need backup.
สวัสดีนะครับ สวัสดีวัยรุ่น ROV ทั้งหลายด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมจันแจ็ค WineNight Gamer นะครับ แล้วมันทำมาทำอะไรกลางกันเยอะแยะเนี่ย มาทำอะไรกลางกัน ไปเล่นตัวเองไป
Absolutely
Rally!
electric.
จันก็มาเจอกับอ่าซาต้ามาเรียกชื่อถูกไหม <laughs> คือไม่รู้ว่าตัวละครในเกมนี้มันตัวชื่ออะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง ไม่ได้เล่นนานมาก สี่ห้า ปี นะ
Let me get the buff.
ไม่ถึงหรอก
Keep an eye on our sage golem.
มหาลัยสาม สองสามปี เราก็รีบฟาร์มก่อนเลยครับ
Let me get the buff.
First blood.
เลือดมึงน้อยมันก็กลับไปตีเฮเตะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
บวกกันยับยับ
Attack! Radiant.
ถ้าไม่รู้ความสามารถของเขาเรียกว่านะ
An enemy has been defeated.
ตัวละครในสู้ยากมากอ่ะคือแต่ละตัวมีแต่ตัวใหม่ๆกันทั้งนั้นเลย อ่ะแล้วก็
An ally has been defeated.
เอ้า อยู่กับเราเมื่อกี้เราไปฆ่าคนได้ละ เกมนี้มันเดินกันเดินกันไวมากเลยนะ รูนจันใช้รูนเป็น เอ่อโจมตีเจาะเวทนะ
Retreat!
Enemy ultimate!
โหอะไรวะแต่ละตัว skill แบบ ultimate แล้วเหรอไวแท้ ต้องเดินหาแกงละ
Vedalin Kosun Yan Kosi.
นี่ก็หนึ่งในตัวละครสาย mage ที่จะเล่นเป็นนะ เป็นอยู่ไม่กี่ตัว ที่แบบพอจะรู้แบบสกง skill ไฮเตะโดนล้วง โดยบัตเตอร์ไฟ จังหวะนี้บัตเตอร์ไฟยังไงครับจะตายอยู่แล้วเหลือเลือดนิดเดียว รอดเหรอ
Absolutely electric.
แล้วก็รอดไปได้ด้วย
An ally has been defeated.
อ่า
Rally for a team fight.
สนิท
Simply divine.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้
Enemy onslaught.
What unbearable shame.
ตัวนี้มัน skill ยังไงวะ โอเค ได้อยู่
Enemy double kill.
assist มาอยู่
Shut down.
เอากันก่อนเผื่อไว้ก่อน
Ilko Chongshungmin.
ศูนย์สองแล้วเล่น mage นั่นนี่ ให้ตายเถอะ ต้องทำเกมแล้ว จังหวะนี้ ไอ้เนี่ยมันเวล หกแล้วแถมแรงด้วย
Am I not radiant?
หืมกดยิงไม่ทันเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
เกือบหลับ
Shocking!
ไปไม่ได้เลือกแค่นี้ไม่มีทาง
Shut down.
สู้ได้เลย ถ้าไม่มาเล่นกับเพื่อนเนี่ยจารย์มองว่า หาคนที่เข้าขาด้วยกันยากมากเลย
An ally has been defeated.
ไอ้นี่ก็ว่างพิมพ์อะไรจังเลยเนี่ยออยเนี่ย
Electric.
เอาเวลาเล่นดีกว่าไหมไม่จะพิมพ์ มาตรวจมาตรวจ
Ground yourself.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อ่าเริ่มเห็นความ
You have defeated an enemy.
มาหนึ่งคิว เราต้องมีการทำอะไรกันเกิดขึ้นบ้างแล้วตอนเนี้ย
Am I not radiant?
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
อืม กด flicker ไม่ทัน
You have been defeated.
อ่าเวทแวมไพร์ ก็น่าจะดีนะ เลือด จังหวะนี้เพื่อนเพื่อนก็สู้
Enemy onslaught.
โอ้ สกอร์ตอน นี้
Your team has destroyed a tower.
เขาก็รวยกันแล้วนะ
My power grows eternal.
An enemy has been defeated.
Enemy bloodbath.
โอ้ย
Mm, simply divine.
เกิดกันแย่แล้วฝั่งเขาอะ
An enemy has been defeated.
Photon burst!
You have defeated an enemy. Shut down.
อึ๊บลงมา อุ้ยไม่ทัน
You have been defeated.
เกือบแล้ว
An enemy has been defeated.
เกมนี้ score kill ก็เหมือนจะสำคัญ
Your team has destroyed a tower.
แต่พอแบบวัด วัดแบบช่วงท้ายจริงๆ ถ้าใครพลาดนะ ก็เรียบร้อย จุดเล็กๆ น้อยๆนิดเดียว
Your team has destroyed a tower.
My power grows eternal.
ออกอะไรดี แรงๆเลย ล่างโดน
Dragon and Slayer have evolved.
ทิ้งทุกอย่าง แรง แรงมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย ไปละ ไปล่างละ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไปไม่ได้อะ เพื่อนหลับไหลไปแล้ว
Ground yourself.
Your tower has been destroyed.
อืม ยิงไม่โดน อืม เลือดเราไม่พอ ตีมังกรแล้ว
Ultimate. Double kill. Shut down.
สู้ไม่ได้แล้วนะเจไม่ไหว
You have defeated an enemy.
ไม่มีเลือด
An enemy has been defeated.
อืมที่เราต้องออกคืออันนี้ โอเค
Wait for respawn.
ถ้าจารย์เล่นกาขออภัยนะทุกคนจารย์ไม่ได้เล่นนานมากนะ ROV ตอนนี้กำลังฝึกฝนนะ อยู่ในช่วงฟื้นคืน ความทรงจำอีกอย่างเล่นยากมากในการที่เราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขามี skill อะไรบ้าง
Pursue the enemy. Varus.
ตัวของฝั่งตรงข้ามเอ้ตัวฮีโร่เกมนี้มีตั้ง
Ground yourself.
ร้อยเก้าตัวเอ้ร้อยสิบตัว ให้ตายเถอะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กูไม่ตายด้วยเหรอ ถึก มาก
Your team has destroyed a tower.
โดนขนาดโดนจ่อๆยังไม่ตาย
An enemy has been defeated.
สักอะไรมา
Absolutely electric.
ต้องออกเพิ่มพลังเวทมา ไม่มีที่ให้ฟาร์มเลยนะฟาร์มยับ
Mmm, simply divine.
เราก็จะออกเป็นอันนี้ก่อนจากนั้น เราจะออกเป็น
An enemy has been defeated.
อมตะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Am I not radiant? Shocking!
เอาฟาร์มฟาร์มฟาร์มบัตเตอร์ไฟอยู่นี่
Ultimate is not ready.
Absolutely electric.
แต่เหมือนว่า อยากจะบวกกันมากกว่านะทีมตอนนี้เราขาดตังอีก อ่ะ ได้แล้ว
Have defeated an enemy.
อืม กด flicker ไม่ทันอีกอะ
You have been defeated.
โอเค ให้เพื่อนบวกต่อไป
Ultimate.
โอ้กลับมาครับ ทีมเรากลับมาช่วง late
Double kill.
ซานิดนี่ โอ้ อย่างแรงไฮยาเตะนี่ก็
An enemy has been defeated.
ไม่เคยเล่นมาก่อน <laughs> รู้ชื่อนะ แต่ไม่เคยเล่นมาก่อน ทีมเราน่าได้เปรียบแล้วนะครับเขาตายไปสี่ละ ความจริงอะ เอ็นได้เลยนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ตันเอ็นได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะเกิด ถ้าไม่ประมาทนะ
Your team has destroyed a tower.
ไปทันป่ะไม่รู้
My power grows eternal.
อ่าเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าแต้มได้แค่ไหนนะก็พยายามช่วยเต็มที่นะให้เป็นเมด
Victory!
อย่างน้อยได้เล่นตัวที่เล่นเป็นอยู่ อ๋อ เอ็ม วี พี เป็นสนิทนะครับก็เรียบร้อยอยู่แล้วล่ะเขา เออไม่ใช่ซานิดดิไอ พูดชื่อผิดถ้าใครหลายๆคนขำเนี่ยขออภัยนะจันไม่รู้ชื่อจริงๆโอเคครับเกมนี้เกมนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ชัยชนะแรกในรอบสิบตา ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณรักแค่ฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนนะ ตอนนี้กำลังฝึกฝนอยู่ แต่ละตัวนี่เจอมา skill อะไรบ้างก็ไม่รู้ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย